เจ นี่เป็นเงินโบนัสของทีมคุณนะ ทั้งหมด 50,000 บาท คุณช่วยเอาไปแจกพนักงานคนอื่นด้วย
ทุกคนครับ เงินโบนัสเดือนนี้ของพวกเราออกกันแล้วนะ ทีมของพวกเราได้กันทั้งหมด 30,000 ผมจะแบ่งให้ตามผลงานของทุกคนนะ ของคุณมิว 5,000 บาท ของคุณพลอย 3,000 บาทครับ และของคุณโอม 2,000 ครับ ทุกคนตั้งใจทำงานกันด้วยนะครับ
หัวหน้าคะ แต่ทีมเราได้มาทั้งหมด30,000ไม่ใช่หรอคะ
ใช่ครับ 30,000 บาท แต่ผมเป็นหัวหน้า ผมก็ต้องได้เยอะกว่าเป็นธรรมดาอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ หรือคุณจะบอกว่าคุณได้น้อย คุณไม่เอาก็ได้นะ
จะได้มากได้น้อยก็ไม่เป็นไรหรอกพลอย ดีกว่าไม่ได้เลยนะ
เอาก็ได้ค่ะ
มันต้องอย่างนี้สิครับ ทางบริษัทของเรา ไม่ได้มีนโยบายจ่ายเงินโบนัสให้กับพนักงานนะ ได้แค่นี้ก็บุญหัวเท่าไหร่ ยังจะเรื่องมาก
หัวหน้าคะของหนูไม่มีหรอคะ
คุณมุกครับ คุณเป็นแค่พนักงานจัดการเอกสารนะ คุณจะอยากได้เงินโบนัสไปทำอะไรอ่ะ คนอื่นเขาเป็นพนักงานขายกัน โบนัสที่เขาได้ ก็มาจากผลงานที่เขาทำกันทั้งนั้น คุณมีผลงานอะไรหรอ ถึงจะอยากได้โบนัสเหมือนคนอื่นเขา
เออมิว วันนี้โบนัสออกอ่ะ เราไปช้อปปิ้งกันไหม
ก็ดีนะแก เราไปช้อปปิ้งเครื่องสำอางกันดีกว่า
ดีเลยแก ฉันมีแป้งพับตัวหนึ่งจะแนะนำด้วย เคยใช้แล้วดีมาก มุก เดี๋ยวจะไปซื้อเครื่องสำอางอ่ะ ไปด้วยกันไหม
แกลืมไปหรือเปล่า มุกไม่ได้โบนัสแบบเรานะ
ลืมอะแก
มุก ช่วงนี้คุณมีปัญหากับพนักงานคนอื่นหรือเปล่า
หนูไม่กล้ามีปัญหากับคนอื่นหรอกค่ะ หนูก็แค่พนักงานจัดเอกสารทั่วไป
ทำไมพูดแบบนั้นล่ะ พนักงานบริษัทที่เนี่ยเท่าเทียมกันทุกคนเลยนะ ต่างกันแค่เรื่องตำแหน่ง นอกจากนั้นก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย
เท่าเทียมเหรอคะ แล้วผู้จัดการได้โบนัสไหมคะ
ได้สิครับ 10,000 บาท มิวพลอย เมื่อกี้มุกเป็นอะไรหรือเปล่า
มุกเขาคงไม่พอใจอะค่ะที่ไม่ได้โบนัส
อะไรนะ
คือตอนที่หัวหน้าเขามาแจกโบนัสให้ทุกคนนะคะมุกเขาไม่ได้ด้วย
แล้วพวกคุณล่ะได้คนละเท่าไหร่
หนูได้5,000ค่ะส่วนขององค์ได้2,000
ของหนูได้3,000ค่ะ
แล้วเงินที่เหลือล่ะ
เงินที่เหลือก็คงเข้ากระเป๋าหัวหน้าแหละค่ะ ก็เขาใหญ่ที่สุดในทีม เขาจะได้เยอะกว่าคนอื่นก็คงไม่แปลกอะไร เขาบอกแบบนั้นนะคะ
เขาไม่ได้ใหญ่แค่ตำแหน่งหรอกนะ แต่เขายังกล้าทำเรื่องที่บริษัทไม่ได้สั่งอีก
มีอะไรกันหรือเปล่าครับ
เจ
ครับ
เดี๋ยวคุณตามผมไปที่ห้องทำงานผมด้วย
ครับ ผู้จัดการเรียกผมมามีเรื่องอะไรเปล่าครับ
โบนัสที่ผมให้คุณไปแจก จัดการหรือยัง
จัดการเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วทำไมมุกถึงไม่ได้
ผู้จัดการครับ มุกเป็นแค่พนักงานจัดการเอกสาร ทำไมต้องได้โบนัสด้วยล่ะครับ
พนักงานจัดการเอกสาร ก็เป็นพนักงานบริษัทเหมือนกัน
แต่ผู้จัดการครับ ผมก็แจกโบนัสให้ตามผลงานประสบการณ์และการทำงานของพนักงานนะครับ
หยุดพูดเดี๋ยวนี้เลยนะ บริษัทให้โบนัส 60,000 ผมได้แค่ 10,000 บาท อีก 50,000 ที่ผมให้คุณไป คุณก็เอาไปคนเดียว 40,000 คุณคิดว่าตัวคุณคนเดียวสามารถทำงานได้สำเร็จทุกวันแบบนี้ไหม
ผู้จัดการครับ ผู้จัดการเข้าใจผิดแล้วนะครับผมคิดว่า มุกเขาเป็นแค่พนักงานจัดการเอกสารน่ะ วันๆก็ จัดการแค่เอกสารเล็กๆน้อยๆอ่ะ ไม่เห็นจะทำผลงานอะไรให้กับบริษัทได้เลยนะครับ
ไม่มีผลงานเหรอ ปกติการส่งเอกสารสัญญา เตรียมการประชุม หรือไฟล์งานต่างๆหรือแม้กระทั่งเรื่องเล็กๆน้อยๆมุกเขาก็เป็นคนจัดการให้ทั้งหมด แค่การปริ้นการคัดลอกปีหนึ่งอย่างต่ำก็หลายฉบับแล้ว
ก็ได้ครับ ถ้ายังไง เดี๋ยวผมจะแบ่งให้มุกสัก2,000ก็ได้ครับ
2,000 อะไรกัน ของมุก 10,000 บาท คนอื่นๆก็เหมือนกัน เงินโบนัส เป็นเงินที่ได้มาจากการทุ่มเทของทุกคนในทีม ทุกคนที่ทำงานให้กับบริษัท ก็มีสิทธิ์ได้โบนัสเท่ากันทุกคน ไม่มีใครเหนือกว่าใครทุกคนทำงานให้บริษัทเหมือนกัน เงินเดือน หรือเงินรางวัล จะมากน้อยแค่ไหน ก็ให้ตามตำแหน่งและความสามารถของแต่ละคน แต่เงินโบนัส ทุกคนต้องได้เหมือนกัน
เข้าใจแล้วครับ